สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่พูดถึงการสร้าง checklist นะคะเป็น box นะคะว่าใครส่งงานยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาต่อตรงที่ ถ้าสมมุติว่าเราส่งงานแล้วเนี่ย เราอยากจะให้ขึ้นวันที่วันเวลาเนอะว่าเราส่งวันไหนเวลากี่โมงนะคะ เหมือนตัวอย่างอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายวันนี้เรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาก่อนนะคะว่าจะมีงานกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็มีนักเรียนกี่คนนะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลยเนาะนะคะ เมื่อเราสร้าง box ตรงนี้มาแล้วนะคะ เป็นงานชิ้นที่1นะคะ เราก็ต้องมาสร้าง checklist กันก่อน หรือว่า check box กันก่อนนะคะ ด้วยการคลุมเหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นไปที่แทรกค่ะ แล้วก็กดตรงที่ช่องทำเครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะ พอเราทำเครื่องหมายปุ๊บนะคะ เราก็จะมาใช้สูตรตรงที่เวลาส่งงานนะคะ ตรงช่องเวลาส่งงานเนาะ เราจะใช้สูตร lambda กันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะ นี่นะคะ ใช้ lambda a if นะคะ จากนั้นกด enter ค่ะ มันก็จะขึ้นให้เนาะ แล้วก็เรา copy สูตรได้เลยค่ะ ลากยาวไปเลยนะคะทีนี้เรามาลองกันว่านะคะ สูตรเราใช้ได้หรือเปล่านะคะลองติ๊กดูค่ะ เห็นไหมคะ พอเราติ๊กปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เลยนะคะ ว่าวันนี้ส่งงานวันนี้นะคะ เวลา 6 โมงอย่างนี้นะคะ ก็นี่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปชิ้นนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ